เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าบ้านหลังนี้อยู่ดีหรือไม่ สถานที่แห่งนี้เลขที่นี้ทำธุรกิจแล้วจะรุ่งเรืองร่ำรวยหรือเปล่า ท่านต้องดูจากบ้านเลขที่ บ้านเลขที่จะบ่งบอกลำดับและตำแหน่งของบ้าน เช่น บ้านเลขที่ 127 ก่อนหน้าบ้านหลังนี้ก็จะมี 125 126 เลยไปก็จะมี 128 จะฝั่งเดียวกันหรือคนละฝั่งก็ตาม แต่ถ้าท่านอยากรู้ความเป็นไป เราเข้าไปอยู่แล้วชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ท่านก็ต้องนำเลขที่บ้านนั้นมาบวกทีละหมายเลข ดังตัวอย่างที่ผมเรียนเมื่อครู่1บวก2บวก7เท่ากับ10ท่านผู้ชมครับ นี่จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะพูดถึงบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ10บ้านธาตุไฟ แต่สำหรับคลิปนี้จะเจาะลึกให้ท่านได้เห็นภาพว่าถ้าวันใดวันหนึ่งต้องเลือกซื้อเลือกอยู่ในบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ10จะดูฮวงจุ้ยภายนอกแบบไหนที่อยู่แล้วดี จะต้องออกแบบตกแต่งจัดวางภายในอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในรายละเอียดเนื้อหาท่านผู้ชมครับ บริการของผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูมีบริการที่หลากหลาย ตอบสนองทุกความต้องการของท่าน และไม่ได้เพิ่งเปิดให้บริการมาปัจจุบันนี้เป็นปีที่ 22 แล้วครับ และบริการอันหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก มีผู้จองเข้ามาจำนวนล้นหลาม นั่นคือดูดวงวางแผนชีวิต ที่นี่ที่แรกและที่เดียวที่ตอบโจทย์นำความสำเร็จมาให้ท่านได้ อย่างที่ผมนำเรียนท่านเสมอว่า ดูดวงแม่นแล้วได้อะไร ไปดูหมอหมอบอกระวังนะเดือนนี้จะมีอุบัติเหตุ หมอดูนะครับ ขับรถไปตามที่หมอดูเตือนจิ้งจกวิ่งตัดหน้าตกใจ หักหลบรถกิ้งคุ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 หล่นตูมไปในคูขึ้นมาได้ หาโทรศัพท์นะกู้ภัยมาขอโทรศัพท์หน่อย โทรเรียกประกันเปล่าโทรไปหาหมอดูโอ้ยอาจารย์ หมอแม่นมากเลย ได้อะไรครับ การใช้โหราศาสตร์การดูดวง หมอดูต้องมีความแม่นเป็นพื้นฐาน ถ้าไม่แม่นไม่ต้องดู แต่แม่นแล้วท่านต้องนำไปใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมนำเรียนให้ได้ทราบคือ ดูดวงวางแผนชีวิตนั้น ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำแต่ดูดวงแล้วสามารถนำไปใช้ในการวางแผนชีวิตนำสู่ความสำเร็จในช่วงชีวิตของท่านนับเนื่องจากนี้ต่อไป ดูดวงวางแผนชีวิตจะตอบโจทย์ให้ท่านได้ทราบว่า 1. ความสามารถที่แท้จริงในตัวท่านนั้น จริงๆแล้วเก่งอะไร จริงๆแล้วทำอะไรได้ดีที่สุด เมื่อสิ่งไหนทำได้ดีที่สุด แล้วเลือกทำสิ่งนั้นความสำเร็จจะเกิดขึ้น เงินทองทรัพย์สินก็ตามมา 2. อาชีพที่เหมาะสมที่ทำแล้วรวยจริง รวยยั่งยืน ตามดวงชะตาของท่านนั้นคืออะไร 3. คนเรานั้นเกิดมามีกรรม ตลอดหนทางชีวิตที่เราก้าวเดิน มีความผิดหวังการผิดพลาดการสูญเสีย อันนี้เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรที่รอเบียดเบียนบั่นทอนอยู่ตลอดหนทางชีวิต หากว่าท่านรู้ว่ากรรมที่แท้จริงของท่านนั้นคืออะไร แล้วทำบุญเพื่อแก้ไขปรับปรุงกรรมนำผลบุญกุศลนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่รออยู่ข้างหน้าเมื่อเจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญกุศลเขาก็จะเปิดหนทางชีวิตของท่านให้ปลอดโปร่งเหมือนถนนที่ปูด้วยพรมแดงหรือเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ 4. ดวงดีมีโอกาสรุ่งเรืองมีโอกาสร่ำรวยตอนไหนนี่แหละครับคือสำคัญที่สุดคนเราทำงานมาตลอดชีวิตไม่รู้ว่าดวงจะรุ่งเมื่อไหร่บางคนดวงรุ่งแล้วยังนอนเตะจุ้ยอยู่บ้านเงินได้มาอุ้ย happy แต่ถ้าท่านเอาช่วงเวลาที่ดวงท่านรุ่งท่านรวยไปทำงานไปแสวงหาความสำเร็จท่านจะร่ำรวยอย่างยั่งยืนและมั่นคงและ 5. แนะนำแผนงานปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตสู่ความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่ได้ใช้เรื่องดวงดาวอย่างเดียวแต่ใช้ประสบการณ์การทำงานข้อมูลการตลาดสิ่งที่ผมได้รับจากการทำงานตลอด 20 ปีมาแนะนำให้ท่าน หากว่าท่านสนใจใช้บริการติดต่อได้ที่ 0817008644 กลับมาที่รายละเอียดเนื้อหาครับปัญหาของการอยู่อาศัยและทำการค้าภายในบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 10 มีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อ ข้อที่ 1 คือระบบไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเสียหายบ่อยเพราะหมายเลข 1 คือไฟหมายเลข 0 เป็นลมไฟกับลมเจอกันน่าจะเกื้อกูลกันไม่ใช่ครับในความหมายนี้คือลักษณะรูปทรงของหมายเลข 0 เบียดเบียนบั่นทอนหมายเลข 1 ส่งผลให้ระบบไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหลังนี้เสียหายบ่อยไฟดวงนี้ติดติดดับเปลี่ยนหลอดแล้วเกิดช็อตขึ้นมาหม้อแปลงระเบิดแก้ตรงนี้ไปเจอตรงนั้นแก้ตรงนั้นไปเจอตรงนี้บางทีค่าใช้ไฟฟ้าก็พุ่งกระฉูดขึ้นมาผิดปกติเหมือนน้ำรั่วข้อที่ 2 ผู้ชายหัวหน้าครอบครัวเจ็บป่วยด้วยโรคความดันและหัวใจเพราะหมายเลข 1 หมายถึงสายตาและหัวใจส่วนหมายเลข 0เนี่ยครับหมายถึงหลอดเมื่ออยู่ในร่างกายเราสิ่งที่เป็นหลอดและมีการขับเคลื่อนคือน้ำขับเคลื่อนไปในหลอดก็คือหลอดเลือด 3. ผู้ชายบ้านนี้มักเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุปืน จะถูกลอบทำร้ายปืนลั่นหรือทำการฆ่าตัวตายก็ได้หมายเลข 1นั่นคือความแรงความเร็วส่วนหมายเลข 0ที่ผมพูดเมื่อครู่คือหลอดแต่เมื่อประกอบเป็นลักษณะนี้เป็นแท่งแท่งก็คือปลายกระบอกปืน 4. ผู้ชายบ้านนี้มักจะเสียชีวิตโดยกระทันหันเอ้าเมื่อตอนเย็นเนี่ยยังนั่งกินเหล้าคุยกันหัวเราะกักกักกักอยู่เลยพอ2 ทุ่มบอกไปแล้วเพราะหมายเลข 1คือผู้ชายส่วนหมายเลข 0คือความว่างเปล่านี่คือ 4 ข้อที่เป็นปัญหาหลักในการอยู่อาศัยทำการค้า ของบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 10 จากจำนวน 8 ถึง 9 หลังใน 10 หลัง สิ่งที่ผมนำเรียนท่านเกิดจากการเก็บข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นำมาทำการศึกษาวิเคราะห์เก็บสถิติ ประกอบกับการที่ได้ทำงานดูฮวงจุ้ยมาเป็นระยะเวลากว่า 20 ปี สิ่งไหนที่เห็นชัดจึงนำเรียนกับท่าน อย่างที่เรียนครับ ถ้าหากว่ามีความจำเป็นต้องซื้อต้องเลือกหรือต้องอยู่อาศัย ในบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 10 ต้องเลือกอย่างไรหรือดูองค์ประกอบตรงไหนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใน 4 ข้อ สิ่งนี้ไม่ยากครับ แต่ก่อนจะเข้าไปถึงตรงนั้น ผมเรียนท่านว่าวิชาฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ไม่ใช่ให้ท่านไปแก้ที่ตัวเลข ไปแกะเลขออก ไปถอดเลข ไปเอาทองไปปิด ไปติดต่อกับอบต.เทศบาลอำเภอหรือเขต ขอเปลี่ยนเลขที่ นั่นไม่ใช่ทางแก้ไขนะครับ แต่ทางแก้ไขที่ถูกต้องก็คือ ท่านต้องเลือกบ้านให้ฮวงจุ้ยภายนอกสอดคล้องตามพลังความหมายของหมายเลข ท่านต้องออกแบบตกแต่งจัดวางภายในให้สอดคล้องตามพลังความหมายของหมายเลข งงใช่ไหมครับ ผมจะเรียนให้ท่านทราบ ส่วนของฮวงจุ้ยภายนอกนะครับฮวงจุ้ยภายนอกมีองค์ประกอบหลัก 4 ข้อ 1 คือถนน เลขที่บ้านไม่ว่าจะดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหนก็ตาม แต่หากว่าถนนเข้าไม่ถึงเดินทางลำบาก บ้านหลังนั้นอยู่ดีมีความสุขไม่ได้ บ้านหลังนั้นทำการค้าเจริญรุ่งเรืองค่อนข้างยาก 2. สิ่งปลูกสร้างรอบด้านจะเป็นตึกอาคารภูเขาเสาไฟฟ้า ซึ่งมีผลกับการบดบังสายลมแสงแดดสายฝนที่จะส่งถึงบ้านหลังนี้ 3. คือทิศทาง และ 4 คือรูปทรงของบ้านฮวงจุ้ยภายนอกคือสิ่งที่จะบอกว่าบริเวณแวดล้อมนี้สอดคล้องตามพลังความหมายของเลขที่บ้านหรือไม่ โดยถนนสิ่งปลูกสร้างรอบบ้านหลังนั้น แล้วก็ทิศทางจะเป็นตัวที่นำพลังมา ส่วนรูปทรงของบ้านจะเป็นสิ่งที่บอกว่าบ้านหลังนี้จะรับพลังดีหรือรับพลังเสีย บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 10 นะครับ มาเริ่มที่หมายเลข1ก่อน หมายเลข1เนี่ยเวลาท่านเขียนเลข1ท่านเขียนขึ้นแล้วก็ลง ดังนั้นหัวใจสำคัญของบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 10 อย่างแรกคือถนนหน้าบ้านต้องเป็นถนนสายตรง ไม่ว่าจะเป็นถนนกว้างถนนในซอย หรือจะเป็นถนนใหญ่ก็ตาม นั่นคือเมื่อท่านยืนอยู่หน้าบ้าน มองทางซ้ายไปประมาณ 200 เมตร ทางขวาประมาณ 200 เมตร ไม่มีทางแยก บ้านหลังนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในทางโค้ง ถ้ารถขับมาเหยียบ 80 ไม่ต้องแตะเบรกครับผ่านฟึบไปได้เลย จุดของหมายเลขหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของแสง เพราะหลังเนี้ยเขียนท่านเขียนเลขหนึ่งเขียนขึ้นอย่างนี้ ตัวบ้านจึงต้องมีความโดดเด่น ถ้ามีตึกสูงบังข้างหน้า บังข้างๆบังข้างหลังไม่ได้ครับ บ้านหลังนี้ต้องมีความโดดเด่นรับแสงจากทุกที่ และผู้คนเดินผ่านมาผ่านไปต้องเห็นบ้านหลังนี้เด่นอยู่ ถัดมาหมายเลขศูนย์ที่ผมเรียนเมื่อครู่เนี่ยถ้าเล็กๆก็คือหลอด ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือท่อ ถ้า ใหญ่อีกนิดนึงคือหลุมถ้าใหญ่เลยก็คือบ่อน้ำบ้านหลังนี้จะต้องอยู่ติดหรืออยู่ใกล้กับบ่อน้ำและบ่อน้ำนั้นต้องเป็นบ่อน้ำรูปทรงอิสระคือต้องมีทางโค้งต้องมีรูปทรงโค้งจะเป็นเลข8จะเป็นหยดน้ำหรือเป็นลักษณะกลมก็ตามจะดีมากๆถ้าบ้านหลังนี้มีบ่อน้ำอยู่หลังบ้าน3องค์ประกอบนี่คือฮวงจุ้ยภายนอกที่บอกว่าถ้าท่านไปเจอบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ10ตรงไหนก็ตามหน้าบ้านเป็นถนนตรงหลังบ้านเป็นทะเลสาบหลังนั้นอยู่ได้ปัญหาในเรื่องของ4ข้อที่ผมเรียนเมื่อครู่จะน้อยลงไป ถัดมาลำดับที่2ครับฮวงจุ้ยภายในฮวงจุ้ยภายในนั้นเราใช้เพื่อกำหนดการออกแบบตกแต่งจัดวางบ้านหลังนี้ให้สอดคล้องตามพลังความหมายของเลข10นั่นคือสี เน้นโทนแดงแต่สีแดงนี้ต้องไม่ขัดกับการอยู่อาศัยเป็นสีแดงแต่โอ้โหปวดตาอยู่ไม่ไหวอยู่แล้วหงุดหงิดรู้สึกร้อนจังไม่ใช่ครับเป็นสีแดงที่ทุกคนภายในบ้านรับได้และมีความรู้สึกชอบสีนั้นสีที่ใช้ในการออกแบบตกแต่งสีหลักต้องเป็นสีแดงแต่ไม่ใช่แดงทุกอย่างครับคอมพิวเตอร์เป็นสีดำกล้องมันสีดำนะฮะปรินเตอร์เป็นสีดำโต๊ะเก้าอี้สีดำก็ยังได้แต่เมื่อมองภาพรวมการตกแต่งแล้วบ้านหลังนี้เน้นสีแดง2แสงครับแสงต้องเข้าได้ทั้ง4ด้านถ้าเป็นไปได้หรือถ้าเข้าไม่ได้ในช่วงกลางวันตอนเที่ยงวันปิดไฟทุกดวงในบ้านมีมุมมืดในบ้านน้อยที่สุดอันนี้ถือว่าผ่าน 3 การเลือกเครื่องเรือนเครื่องเรือนนั้นต้องเน้นรูปทรงสี่เหลี่ยมมีความคมแต่ไม่เป็นอันตรายกับการอยู่อาศัย 4 พื้นที่ว่างบ้านหลังนี้ไม่ใช่อัดเฟอร์นิเจอร์เข้าไปจนแทบไม่มีที่เดินหรือมีทางเดินแค่นิดเดียวไม่ได้ต้องเน้นที่ว่างภายในบ้านให้ดูโปร่ง 4 องค์ประกอบนี้คือฮวงจุ้ยภายในที่ท่านต้องออกแบบตกแต่งจัดวางให้สอดคล้องตามพลังความหมายของเลขที่บ้าน ลำดับที่3ครับอ้อมกลับมาดูที่เลขที่ประกอบเลขที่ประกอบมีพลัง ดังนั้นนะครับเลขที่ประกอบหรือเลขที่ก่อนนำมาบวกกันต้องไม่ใช่เลขที่ที่ขัดกันเลขที่ที่ขัดกันมีอะไรครับเลขแรกคือ18บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ10ที่มาจากเลขที่ 181 1 นั้นเป็นไฟ 8 นั้นเป็นความมืด นี่คือเกิดการปะทะกัน บ้านเลขที่ 181 ผู้ชายที่อยู่ในบ้านหลังนั้น มีโอกาสจะเป็นโรคหัวใจ และมีโอกาสที่จะหัวใจวายเสียชีวิตได้มากกว่าบ้านเลขที่บวกรวมเลข 10 ที่ไม่มีเลข 1 กับเลข 8 2 เลข 1 กับเลข 2 ครับ 1 นี่คือไฟ 2 คือน้ำนี่เกิดการปะทะ ดังนั้นบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 10 ที่มาจากที่ 127 อันนี้ถือว่าเสีย มีแรงปะทะทำให้คนบ้านนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน และมักจะมีปัญหาสุขภาพ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะผู้ชายในเรื่องของความดันยังลามไปถึงผู้หญิงด้วย เลขสุดท้ายครับก็คือเลข 3 กับ 7 3 กับ7เนี่ยถือเป็นเลขอุบัติเหตุ บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 10 ที่มาจาก 37 นะฮะจะเป็นบ้านที่มักจะมีอุบัติเหตุในเรื่องของปืนลั่น นี่คือฮวงจุ้ยเลขที่บ้านครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก อำนาจบารมีครูบาอาจารย์ของกับผมเอง อาจารย์ SomjateTchannel ณ เวียงกำพู คุ้มครองผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง รอดพ้นจากอุบัติเหตุและโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง ที่สำคัญขอให้ท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งยิ่งขึ้น ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้อง SomjateTchannel ณ เวียงกำพู